3 2 1ค่ะอยากให้พูดถึงนโยบายที่เราแถลงในวันนี้ค่ะ
ครับนโยบายวันนี้นะครับเกิดขึ้นจากการ เดินหาเสียงนะครับเลือกตั้งนะครับเราได้เข้าไปในทุกชุมชนทุกหมู่บ้านนะครับทุกหลังคาเรือนนะครับได้ดูปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นน่ะที่สำคัญที่สุดเลยของเทศบาลปรุใหญ่ก็คือโครงสร้างพื้นฐานนะครับ ทั้งตัวน้ำประปาเองก็ดีนะครับไฟส่องสว่างก็ดีถนนก็ดีนะครับซึ่งนโยบายเหล่านี้นะครับเราบรรจุเป็นลำดับแรกนะครับจะต้องแก้ไข สิ่งที่ตามมาก็คืออีกเรื่องนึงคือขยะนะครับขยะตอนนี้ตกค้างเยอะมากทราบจากทางปลัดนะครับแจ้งมาว่า ตอนนี้ที่ทิ้งขยะเราคือของเทศบาลนครนครราชสีมาปรากฏว่า เขามีการลดปริมาณขยะที่จะนำไปทิ้งลงอีก 20% นะครับ ทำให้ปริมาณขยะตกค้างตอนนี้ค่อนข้างสูงในพื้นที่ เราเลยเกิดนโยบายขึ้นมานโยบายหนึ่งคือ Zero Waste นะครับบริหารจัดการขยะในชุมชนใหม่นะครับโดยการคัดแยกขยะนะครับส่วนหนึ่งที่เป็นขยะอินทรีย์ เราคิดมีแนวคิดเหมือนกันว่าร่วมกันว่าเราจะไปตั้งโรงงานผลิตปุ๋ยหรือทำโรงถ่านนะครับเอาไปใช้อย่างอื่นนะครับแล้วก็ ลงปุ๋ย จากขยะอินทรีย์อีกประเภทหนึ่งนะครับตรงนี้คือแนวคิดข้างหน้านอกจากนั้นเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับ สินค้า ขยะรีไซเคิลนะครับก็จะนำมาแยกคัดแยกแล้วก็เพื่อเป็นรายได้ให้ชุมชนนั้นในการบริหารจัดการกันเองนะครับตรงนี้นะครับ
นโยบายทั้งหมดมีกี่ข้อคะที่เราแถลงไปในวันนี้
นโยบายมี5ด้านครับผมนะครับ ด้านหนึ่งก็คือ สิ่งแวดล้อมดีคุณภาพชีวิตดีนะครับแล้วก็เรื่องการศึกษา สุขภาพนะครับผมแล้วก็เศรษฐกิจแล้วก็การบริหารจัดการทั้งหมด5ด้านนะครับผม คือในปีแรกที่ทำงานเนี่ยจะเน้น เกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐานอย่างเดียวก่อนเลยนะครับส่วนอื่นๆนี่ก็จะเติมเต็มไปวันนี้อย่างปัญหาวันนี้นะครับเมื่อวานนี้ฝนตกหนักมาก ในหลายพื้นที่น้ำท่วม นะครับมีการขอกระสอบทรายมายังเทศบาล นะครับซึ่งตอนนี้ผมก็บอกว่าผมยังไม่สามารถดำเนินการอะไรได้เพราะยังไม่ได้แถลงนโยบายวันนี้ก็ได้มีการคุยกับรองนายกนะครับทีมผู้บริหารทั้งหมดนะครับคุยกันว่าคงจะต้องตระเตรียมนะครับกระสอบทรายเพื่อที่จะไปช่วยเหลือประชาชนกันไม่กี่กว่าแก้นะครับปัญหาเกิดขึ้นแล้วการ ที่จะต้องแก้ไขเนี่ยมันยากกว่าการป้องกัน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นนโยบายเราจะทำงานแบบรวดเร็วครับแบบเชิงรุกเลยไม่รอเสียเวลาครับผมครับ
เร่งด่วนในตอนนี้คือแก้ปัญหาน้ำท่วม
น้ำท่วมก่อนครับตอนนี้น้ำท่วม แล้วก็ ความสะอาด นะครับเมื่อ วันก่อนนะครับก็ได้คุยกับกองทัพภาคที่2นะครับ ในการที่จะ นำวัชพืชที่อยู่ในคลองน้ำนะครับออก เพื่อลดปัญหาการท่วมน้ำท่วมของหมู่ที่1นะครับซึ่งตอนนี้เราก็ได้ประสานงานไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะก็รอให้ทาง ดำเนินการตั้งงบประมาณขึ้นมาว่ามันจะต้องใช้เท่าไหร่เพราะว่าตอนนี้เราไม่มีเครื่องจักรนะครับเราต้องขอกองทัพภาคที่2มาเป็นเครื่องจักรก็โครงการนี้น่าจะดำเนินการในช่วงของวันที่วันเฉลิมพระชนมพรรษานะครับของในหลวงรัชกาลที่10นะครับก็คงจะเป็นช่วง30 กรกฎาคม 29 30 กรกฎาคมเนี่ยน่าจะมีการดำเนินการทำโครงการนี้ก็ใช้เวลาอยู่เท่าที่ประเมินคร่าวๆก็ประมาณสัก กว่า10 วันก็จะเสร็จนะครับ
นอกจากปัญหาสาธารณูปโภคแล้ว เทศบาลตำบลปรุใหญ่ของเรามีปัญหาอะไรที่ต้องแก้อีกคะ
ปัญหาที่ต้องแก้ ตอนนี้ถามว่าสาธารณูปโภคเนาะก็จะมีปัญหาเรื่องขยะกับความสะอาดนี่แหละครับที่จะต้องแก้ด่วนเหมือนกัน ความสะอาดนี่ตอนนี้ทุกซอยรกไปหมด นะครับ แล้วก็ขยะตกค้างเยอะมาก เดินหาเสียงนี่แบบถังขยะ3 ใบไม่พออ่ะกองเต็มเลย คือเขาเข้าใจอยู่นะครับว่าทางเจ้าหน้าที่เขาก็เหนื่อยและ พื้นที่ที่จะรองรับขยะเนี่ย มันไม่เพียงพอนะครับเราโดนตัด ในการขนเก็บซึ่งขยะในเทศบาลปรุใหญ่เนี่ย วันหนึ่ง 6.2 ตัน นะครับ เราตั้งงบประมาณในการ ดำเนินการ เกี่ยวกับขยะเนี่ยเท่าที่ทราบนะจะไม่ฟันธงนะครับว่าเท่าไหร่ก็คือประมาณ 700,000 บาทต่อปี ซึ่งมันสูงมากอันนี้นะครับอันนี้ขยะนี่ก็เป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับมันกระทบถึงคุณภาพชีวิตแน่ๆครับผม
มีอะไรอยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนไหมคะ
ผมเข้ามาทำงานในครั้งนี้นะครับผมก็อยากจะได้ ความร่วมไม้ร่วมมือกับทางพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับช่วยเสนอแนะ ช่วยชี้นำนะครับ ทีมผมนะครับ เพื่อให้เราได้แก้ปัญหาได้ตรงจุดและรวดเร็วนะครับผมนะ ผมไม่กลัวเหนื่อย นะครับไม่กลัวลำบาก กลัวอย่างเดียวคือไม่ได้ทำงานแค่นั้นเองนะครับอยากจะให้ทุกท่าน ช่วยเป็น หูตานะครับช่วยแจ้งเหตุช่วยแจ้งปัญหาช่วยแจ้งอะไรมาอย่างที่สท.ของเรานะครับ ทีมรองนายกของเราทีมบริหารของเราหรือผมโดยตรงก็ได้นะครับผมยินดีที่จะ รับฟังทุกปัญหาเพื่อดำเนินการแก้ไขครับผม
สุดท้ายอยากให้ขอบคุณพี่น้องประชาชนที่มาเลือกเรา
ครับ
3 2 1
ผมกับทีมปรุใหม่พัฒนาต้องขอบคุณทุกคะแนนเสียงนะครับที่ ชาวปรุใหญ่นะครับ มีความไว้วางใจพวกผมและทีมงานนะครับ ในการที่จะเข้ามาทำหน้าที่ตรงนี้นะครับผมขอให้คำมั่นนะครับว่าผมจะทำงาน เป็นนายกเพื่อทุกคน นะครับและทีมเราผมจะทำงานอย่างแข่งขันเพื่อแก้ปัญหาให้กับตัวของ ชาวปรุใหญ่ทุกคนครับผม